ที่จะแนะนำให้รู้จักนะคะ นี่ พอหินลักษณะนี้เราเรียนรู้เลยเป็นชั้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 น เราก็เรียกว่าหินชั้นหรือหินตะกอนอ่ะประเภทหินชั้นและหินตะกอนนักเรียนขึ้น ขึ้นข้อใหม่เลยนะคะ หินชั้นหรือหินตะกอน นั้นประเภทที่หนึ่งมีหินอัคนีหินอัคนีก็จะมีหินอะไรบ้างหินแกรนิตหินบะซอหินออบซิเดียมหินพัมมิดที่มีประโยชน์แตกต่างกันไปบางอย่างก็มีประโยชน์เหมือนกันบางอย่างก็มีประโยชน์แตกต่างกันไปตามความสวยงามนะคะที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในแต่ละชนิดของหินนะคะ หินชั้นหรือหินตะกอน ชื่ออย่างเดียวกันนะคะ ชื่ออย่างเดียวกันหินชั้นและหินตะกอน หินที่อยู่จัดอยู่ในหินชั้นและหินตะกอนยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น หินทรายค่ะ เรียนเขียนเลยอันนี้หินอะไรภาพนี้หินอะไรคะ หินทรายหินทราย หินทรายเนี่ยพบ พบมาก ในกลุ่มหินชั้นนะคะ มีถ้าเราเรียนไปเที่ยวแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเช่นพวกเลยนครราชสีมาจะมีหินพวกนี้อยู่นะคะ หินทรายเนี่ยเขามาทำเป็น เอามาทำเป็นอะไรเอ่ยหินทราย ฮะ มาทำเป็น อ่าทำเป็นอะไรคะหินประดับทำเป็นหินประดับ หินแกะสลัก ทำมาเป็นหินทำเอามาทำเป็นหินลับมีดก็ได้ นะคะ ใช้ทำหินประดับหินแกะสลักหินลับมีดก็ทำมาจากหินทรายนะคะรู้จักหินลับมีดไหม รู้จักนะคะ เนื้อมันจะเป็นหยาบๆใช่ไหมคะ จากหินทรายซึ่งจัดอยู่ในหินหินชั้นและหินตะกอนแล้วความประโยชน์ของเขาก็จะมีในเรื่องของทำเป็นหินประดับนะคะ ก็จะมีหินอีกประเภทหนึ่ง หินอะไรเอ่ยจะมีเนื้อหินเป็นเม็ดๆอยู่ข้างในเขาเรียกว่าหินอะไรคะ หินกรวดหินกรวด นักเรียนเคยเห็นหินกรวดไหม หินกรวดจะทำอะไร เหมือนกันใช้ทำอะไรคะ
ประดับ
ใช้ทำเป็น ใช้ทำอะไรคะ ใช้ทำหินประดับ นะคะหินประดับตามพื้นมองดูสวยงามนะคะประดับตามพื้น หินกรวด มีมากที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเช่นเดียวกันนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีหินสาหินกรวดเยอะนะคะเอาต่อไปค่ะ หินที่จัดอยู่ในประเภทหินชั้นหรือหินตะกอนนอกจากหินทรายหินกรวดแล้วก็จะมีหินอีกประเภทหนึ่งนักเรียนรู้จักแล้วคืออะไร หินอะไรคะนี่ หินปูนหินปูน นะคะ หินปูนชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าปูนนึกถึงปูนอะไร ปูนซีเมนต์และปูนซีเมนต์เขามาทำอะไรคะ อ่ามาทำก่อสร้างนะคะหินปูนก็คือใช้ในการ ใช้มาทำเป็นปูนซีเมนต์ใช้ในการก่อสร้าง นะคะ ก่อสร้างต่างๆสร้างเขื่อนสร้างอะไรก็แล้วแต่สร้างบ้านก็เป็นส่วนประกอบของใช้ปูนซีเมนต์ปูนซีเมนต์ก็มาจากหินปูนนะคะมาจากหินปูนปูนขาวปูนซีเมนต์มาจากหินปูนทั้งนั้นนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของหินปูน อันนั้นปูนซีเมนต์ที่เขาขายเป็นถุงๆเขาก็ต้องไปสกัดมาจากหินปูนมาทำให้เป็นละเอียดให้ปูนเป็นผงละเอียด เป็นกรรมวิธีทางอุตสาหกรรมอย่างหนึ่งนะคะโรงงานปูนซีเมนต์ใช่ไหมคะโรงงานทำปูนขาวอ่ะต่อไป หินที่จัดอยู่ในพวก หินชั้นและหินตะกอน นะคะอีกประเภทหนึ่งเราเรียกว่า อ่าหินอะไรคะ อ่าเรียกเรียกถูกเลยหินดินดานหินดินดาน หินดินดาน จะมีอยู่ทั่วทุกประเทศทั่วประเทศเลยนะคะยกเว้นที่ราบสูงโคราชไปทั่วทุกภาคทุกภาคของประเทศไทยนะคะ ใช้เป็นส่วนประกอบทำปูนซีเมนต์ หินดินดานนะคะ ใช้ทำเครื่องปั้นดินเผาหินดินดานใช้ทำเครื่องปั้นดินเผา เอาสั้นๆก็ได้เครื่องปั้นดินเผารู้จักไหม รู้จักนะคะ อย่างเช่นพวกแจกันต่างๆ ปั้นเสร็จแล้วก็ต้องนำไปเผาถึงจะออกมาเป็นภาชนะสิ่งของออกมาได้นะคะต้องใช้ความร้อน อุณหภูมิที่เหมาะสม หินดินดานใช้ทำใช้ทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ อ่าอีกประเภทหนึ่งประเภทที่สาม เราได้แล้วประโยชน์ของหินอัคนีแล้วก็หินอะไรบ้างที่จัดอยู่ในหินอัคนีประโยชน์ของหินชั้นและหินตะกอนซึ่งหินแต่ละชนิดก็มีประโยชน์ต่างกันไป อ่าหินแปรหินประเภทที่สามค่ะ หินแปรนักเรียนเขียนหินแปรเลย หินพวกนี้ก็แปรสภาพมาจากหินอัคนีแปรสภาพมาจากหินชั้นและหินตะกอนเราเรียกว่าหินแปรนะคะ อายกตัวอย่างหินแปรอย่างเช่น อ่า หินอะไรคะ อ่าหินชนวนหินชนวน หินชนวนพบมากใน อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ปัจจุบันนี้เด็กๆอาจจะไม่รู้จัก ประโยชน์ของหินชนวน แต่สมัยครูเด็กๆได้คุณครูใช้อยู่สมัยก่อนไม่มีสมุด สมุดที่จะเขียนหนังสือนี่ไม่ค่อยมีเลยนะคะน้อยมากไม่ค่อยมีขาย จะใช้ วิธีการเขียนหนังสือจะใช้กระดานตรงนี้ ซึ่งเราเรียกว่ากระดานอ่ากระดานชนวน นะคะกระดานชนวนแล้วจะมีดินสอดินสอเขียนเขียนแล้วลบได้เราใช้น้ำลบ เขียนเสร็จแล้วลบได้แผ่นเดียวเนี่ยเรียนได้ตลอดเลยใช้แผ่นเดียวเรียนทั้งคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ทุกวิชาอยู่ในนี้หมดแต่ จะไม่สามารถบันทึก
เก็บไปดูได้
เก็บไว้ดูได้ คือเขียนเสร็จแล้วลบเขียนเสร็จแล้วลบนะคะสมัยก่อนจะใช้กระดานชนวนแบบนี้มาใช้เขียนนะคะปัจจุบันนี้มีขายไหม อาจจะมีขายนะคะอาจจะมีขายแต่ค่อนข้างหายาก นะคะเรียกว่ากระดานชนวนนะคะ อ่าอันนี้คือประโยชน์นะคะประโยชน์ใช้ทำกระดานชนวน ทำกระเบื้องมุงหลังคาก็ได้ นะคะ ทำกระเบื้องมุงหลังคาก็ได้หินชนวนนะคะ ทำกระเบื้องมุงหลังคาทำกระดานชนวน ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นสภาพหินชนวนนะคะ หินชนวน ต่อไปค่ะ
หินอ่อน
นักเรียนดูภาพนี้ลองลองลองคาดคะเนหรือเดาก็ได้ว่าเป็นหินอะไรคะ
หินอ่อน
อ่าเราเรียกว่าหิน หินอ่อนนี่บ้านเราเนี่ยใครบ้านใคร บ้านใครรู้จักหินอ่อนบ้านใครมีใครใช้หินอ่อน ใครเคยเห็นหินอ่อนที่บ้านบ้างเห็นที่ไหนคะทำอะไรบ้าง ทำเป็นโต๊ะหินอ่อนทำอะไรอีก อ่าโต๊ะเก้าอี้ อะไรคะรูปแกะสลักต่างๆที่เป็นหินอ่อนใช่ไหมคะหินอ่อนมีความสวยงามไหม
มี
อ่านักเรียนเขียนก่อนนะหินอ่อนประโยชน์ของหินอ่อนก็คือ ใช้ทำหินประดับใช้แกะสลัก นะคะ เห็นไหมคะนี่แกะสลัก นี่เป็นความพยายามของมนุษย์เรานะคะ สามารถแกะสลักหินได้ก้อนใหญ่ๆเป็นรูปต่างๆสามารถมาทำเป็นโต๊ะเก้าอี้นี่เป็นความสามารถ ของความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำงานนี้นะคะ ซึ่งต้องมีความสามารถอย่างสูงเลยนะคะ แล้วก็หินที่มาทำเครื่องประดับต่างๆก็ต้องมีความสวยงามเช่นเดียวกัน หินอ่อนจะส่วนใหญ่จะมีสีอะไรสีเทาสีขาวนะคะ สีเทาสีขาว ใช้ทำหินประดับหินแกะสลัก นะคะถ้านักเรียนจะไปดูหินอ่อนนักเรียนสามารถไปดูได้ที่ไหนสระบุรีก็มี จังหวัดตากก็มี กำแพงเพชรก็มี
สาม
นะคะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาก็มีนะคะ
สามร้อยยอดมี
อ่าอีกประเภทหนึ่งจัดอยู่ในหินแปร
หิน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 
หินอะไรคะ หิน
ไหน
หินไนท์อ้าวเขียนเลยหินไนท์อยู่ในหินแปรนะคะหินไนท์ หินไนท์เนี่ยนักเรียนสามารถ ถ้าได้ไปเที่ยวก็สามารถไปดูได้ทางภาคเหนือภาคตะวันตก
โอ
นะคะแถวประจวบคีรีขันธ์ก็มีทางภาคใต้ก็มีบ้างนะคะในภาคเหนือเชียงใหม่ตาก
้
นะคะ อันนี้คือหินไนท์
จากหินแกนิต แต่เป็นนกตัวเล็กแดง
หินไนท์สามารถมาทำเป็นประโยชน์ได้หลายๆอย่างอย่างเช่น เป็นแกะสลักก็ได้ใช้ในการก่อสร้างก็ได้ ทำครก นะคะทำครก
ทำปากด้วยครับ
เออ ครกก็ต้องคู่กันแหละนะคะ
ตัวก็ส
ค่ะหินไนท์ ใช้ทำหินประดับหินแกะสลักหินก่อสร้างใช้ทำครกนะคะครก
แตกยาก
อืมเรียกว่าหินไนท์เป็นมีเป็นประโยชน์นะคะหินทุกชนิดจะมีประโยชน์แต่เราต้องใช้งานให้ถูกต้องให้เหมาะสมกับ คุณสมบัติของหินแต่ละชนิด อย่างหินอ่อนมีความสวยงามมากๆเขาก็จะมาทำเป็นแกะสลักต่างๆแต่ราคาค่อนข้างสูงราคาค่อนข้างแพงนะคะ
ต้องต้อง ต้องเป็นหินแตก ตอนนี้ เอ้ยหมูแดงไหม ลุยข้างหลังเลย ดูผมตกดิ
ต่อไปหินอีกประเภทหนึ่ง นะคะที่มีประโยชน์นะที่มีประโยชน์ใช้ในการ
หินโคลนไซ
ทำต่างๆทำสิ่งต่างๆอย่างเช่น ชื่อว่าหินอะไรคะ หินควอตไซต์อ่าหินควอตไซต์ หินควอตไซต์มีอยู่ที่ไหน มีอยู่ทั่วไปยกเว้นที่ราบสูงโคราช นะคะจะอยู่เฉพาะในกลุ่มหินยุคเก่าๆหินควอตไซต์เป็นหินโบราณ
หินโคราชกำลัง
อ่าหินโบราณ
โคราชอะอยู่ไม่ได้ หินอยู่ไม่ได้โคราชไม่เคย
หินควอตไซต์นี่ใช้ทำอะไรบ้าง ใช้ในการก่อสร้าง นะคะทำครกก็ได้นะคะทำหินครกก็ได้
และทำปุ๊บ
อุตสาหกรรมแก้วก็ได้ ได้หลายอย่างเลย อุตสาหกรรมแก้วรู้จักไหมแก้ว เอออุตสาหกรรมแก้วใช้ใช้มาจากหินควอตไซต์นะคะหินควอตไซต์
แก้วเขาจะ
เออลืมบอกไปนิดนึงหินแกรนิตก็ทำครกได้นะ เออเดิมนั้นหินแกรนิตเราทำอะไรบ้างคะหินแกรนิต หินแกรนิตนอกจากใช้ทำ ก่อสร้างแล้วนะคะนี่อันนี้หินแกรนิตทำครกได้ไหม
ได้
ได้ทำครกก็ได้หินแกรนิตนะคะหินแกรนิตทำครกก็ได้ใช้ทำครกหรือหินไนท์ก็ทำครกได้เช่นเดียวกันนะคะ
ตัวหน้าทำครก ทำไอ้ครก
อ่ะทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของประโยชน์ของอะไรคะ
หิน
ประโยชน์ของหินนะคะเราจะเห็นว่าหินนั้นมีประโยชน์หลายอย่างนะคะขึ้นอยู่กับ การนำไปใช้ต้องดูว่าการนำไปใช้นั้นประโยชน์ต่างๆนั้นขึ้นอยู่กับ ลักษณะของเนื้อหิน คุณภาพของหิน ลักษณะเนื้อหินเป็นอย่างไรถ้ามีความสวยงามก็อาจจะทำเป็นเครื่องประดับอย่างเช่นหินอะไรบ้างคะ
หิน
ออบซิเดียมออบซิเดียมนะคะอ้าวเราทวนอ้าวทวนนิดหนึ่ง ประโยชน์ของหินอย่างเช่นหินอะไรบ้างหนึ่งหินแกรนิตหินแกรนิตจะทำอะไรบ้าง
วัสดุ
ทำอะไรบ้างคะหินแกรนิต
วัสดุก่อสร้าง
ใช้วัสดุก่อสร้างทำอะไรได้อีก
ทุก
ใช้ทำครกนะคะแล้วก็ ทำหินประดับหินแกะสลักอนุสาวรีย์ต่างๆนะคะ มีครอบคลุมหนึ่งในแปดของประเทศนะคะ ทางจังหวัดเลยจังหวัดเชียงใหม่ก็มีแม่ฮ่องสอนก็มีนะคะ อ้าวต่อไป ต่อไปหินอะไรหินอะไรคะประเภทหินอัคนีเหมือนกัน หินบะซอลอ้าวหินบะซอลเขาทำอะไรหินบะซอล ใช้ทำใช้ทำใยหินฉนวนกันความร้อนวัสดุก่อสร้าง
วัสดุก่อ
นะคะต่อไป
ทำเครื่องประดับ
อะไรคะ ชื่อว่าอะไรหินประเภทนี้ เอาทวนแล้วนะคะทวนแล้วนะคะจะได้จำได้หินออฟซิเดียมลักษณะเหมือนเฉาก๊วยที่นักเรียนบอกทุกปีเลยพอเห็นปุ๊บจะบอกว่าเฉาก๊วยเฉาก๊วยนะคะ
หินเฉา
วัสดุคือเออใช้ทำอะไรคะประโยชน์ประโยชน์ ใช้ทำเครื่องประดับนะคะเครื่องประดับ
เครื่องประดับ
นะคะ หินอะไรคะ พัมมิดพัมมิดใช้ทำอะไรเอ่ย
ทำผงขัดพื้น
ใช้ทำผงขัดพื้นนะคะ ต่อไปทั้งหมดนี้เป็นประเภทหินอัคนีต่อไปประเภทที่สอง
ดี
พวกหินชั้นหรือหิน
หิน ตะกอน
ตะกอนนะคะหินชั้นและหินตะกอนก็จะมีประโยชน์ต่างกันไป
อิฐ ท
หินที่จัดอยู่ในหินชั้นหรือหินตะกอนอย่างเช่นหินอะไร
ำ ลาย
หินทรายหินทราย
ทำเป็นเครื่องประดับ
หินทรายทำอะไรบ้าง
ทำเป็นเครื่องประดับ
ใช้ทำเป็นหินประดับไม่ใช่เครื่องประดับนะหินประดับก็คือประดับตามสวนตามบ้าน นะคะทำเป็นหินประดับเป็นหินแกะสลักทำเป็นหินลับมีดนะคะ อันนี้หิน หินกรวดก็เช่นเดียวกัน ก็ใช้ทำเป็น
เป็นหินประดับ
หินประดับ นะคะทำเป็นหินประดับ นะคะ
หิน
ต่อไป หินตะกอนและหินชั้นที่ประเภทหิน
ปูน
ปูน หินปูนชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า
เป็นปู
ใช้มาทำเป็น
ปู
ปูนซีเมนต์ปูนขาวเป็นส่วนประกอบของปูนขาวปูนซีเมนต์นะคะ ใช้ทำหินประดับก็ได้ ในด้านในด้านของอุตสาหกรรมทางเคมี นะคะอันนี้คือหินปูน
หินดินดาน
อ้าวต่อไปค่ะ
หินดินดาน
นักเรียนดูภาพนักเรียนตอบได้เลยไหม นักเรียนไม่ต้องไปดูในหนังสมุดแล้วเพราะว่านักเรียนเวลาไปจะเที่ยวจังหวัดต่างๆนักเรียนสามารถเห็นลักษณะหินนักเรียนก็สามารถบอกได้เผื่อนักเรียนได้ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆก็เป็นประโยชน์กับความรู้ของนักเรียนเองนะคะ เอาหินดินดานค่ะ จะมีลักษณะเป็นแผ่นๆเห็นไหมคะ นะคะหินดินดานประโยชน์ใช้ทำอะไร
ทำเป็น
ใช้ทำเครื่องปั้นดินเผาเครื่องปั้นดินเผานะคะ อ่าประเภทที่สามเราเรียกว่าหินแปร หินแปรก็คือหินแต่ชนิดนั้นจะแปรภาพแปรสภาพมาจากหินอัคนีแปรสภาพมาจากหินชั้นหรือหินตะกอนนะคะยกตัวอย่าง หินชนวนใช้ทำอะไรบ้าง กระดานชนวนนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะของหินชนวนต่อไป หินแปรชนิดหนึ่งก็คือหินอ่อนประโยชน์ของหินอ่อนก็จะมีมากมายราคาค่อนข้างสูง ใช้ทำแกะสลักเป็นเครื่องประดับนะคะหินอ่อนใช้ทำหินประดับหินแกะสลัก ที่มีความสวยงาม นะคะ นอกจากนี้ก็จะมี หินไนท์รายบอกอยู่แล้วทำอะไรคะหินไนท์ อ่าทำครกหินไนท์ทำครกทำหินประดับหินแกะสลักนะคะใช้ทำครกก็ได้นะคะ อ่าหินควอตไซต์ หินควอตไซต์ก็เป็นหินที่ใช้ในการ ทำก่อก่อสร้างอุตสาหกรรมแก้วนะคะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของหินแต่ละชนิดไม่เหมือนอ่าที่บางชนิดก็จะใช้ประโยชน์คล้ายๆกัน นะคะคล้ายๆกันบางชนิดก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างและราคาค่อนข้างสูงเป็นที่นิยมนะคะเป็นที่นิยมในการนำประโยชน์มาใช้ในเรื่องของชนิดของหินแต่ละชนิดนะคะค่ะในชั่วโมงต่อไปเราจะพูดถึงในเรื่องของ กระบวนการเปลี่ยนแปลงของโลกเราแล้วการผุพังกับที่ซึ่งจะเกี่ยวเนื่องกับหินนี่แหละว่าหินนั้นแต่แต่ละก้อนนั้นคงสภาพเดิมไหม
ไม่
เขาจะคงสภาพเดิมตลอดไปไหม
ไม่
อาจะไม่คงสภาพเดิมเพราะอะไร
เพราะมีน้ำ
นะคะทำไมจึงมีการเปลี่ยนแปลง นะคะทำไมจึงมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเกิดขึ้นได้เพราะอะไรนะคะอ่าวันนี้หมดชั่วโมงแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ